คุณเคยคิดไหมว่า ประเทศหมู่เกาะเล็ก ๆ ที่ตั้งอยู่ไกลในมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่มีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาไฟ แผ่นดินไหว และภัยธรรมชาติ แต่กลับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้ นี่คือเรื่องราวของญี่ปุ่น
หลายหมื่นปีก่อน ในยุคหินเก่า เมื่อระดับน้ำทะเลของโลกยังต่ำกว่าปัจจุบัน หมู่เกาะญี่ปุ่นไม่ได้ถูกตัดขาดออกจากแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดเหมือนทุกวันนี้ แผ่นดินที่ปัจจุบันกลายเป็นทะเลญี่ปุ่น เคยเป็นสะพานธรรมชาติที่เชื่อมเกาะเข้ากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจากสะพานธรรมชาตินี้เอง ผู้คนกลุ่มแรก ๆ ก็เริ่มอพยพเข้ามา บางส่วนมาจากไซบีเรีย ผ่านทางฮอกไกโด บางส่วนมาจากเกาหลีและจีนตอนเหนือ เข้าสู่คิวชูและฮอนชู พวกเขาคือมนุษย์ยุคหินที่ยังคงใช้หินเป็นอาวุธ ยังชีพด้วยการล่าสัตว์และเก็บของป่า แม้จะยังไม่มีอาณาจักรหรือชื่อเรียกที่แน่นอน แต่ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของพวกเขา คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์บนหมู่เกาะญี่ปุ่น เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงราว 14,000 ปีก่อนคริสตกาล หมู่เกาะญี่ปุ่นเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า ยุคโจมง นี่คือครั้งแรกที่ผู้คนเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานถาวร พวกเขาสร้างหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ตามชายฝั่งและแม่น้ำ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของชาวโจมงก็คือ การทำเครื่องปั้นดินเผาลายเชือก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ลวดลายที่ประทับด้วยเชือกในภาชนะ ไม่ใช่เพียงของใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนวิถีชีวิตและความเชื่อของพวกเขา นี่คือรากฐานวัฒนธรรมยุคแรกของญี่ปุ่น ราว 300 ปีก่อนคริสตกาล ผู้คนจากแผ่นดินใหญ่ได้อพยพเข้ามายังหมู่เกาะญี่ปุ่น จากจีนตอนใต้และคาบสมุทรเกาหลี พวกเขานำความรู้และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าติดมาด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ การปลูกข้าวแบบนาข้าว การเพาะปลูกที่ต้องอาศัยน้ำทำให้สังคมญี่ปุ่นเปลี่ยนจากการพึ่งพาการล่าสัตว์และเก็บของป่า ไปสู่สังคมเกษตรกรรม พร้อมกันนั้น พวกเขายังนำเครื่องมือเหล็กและทองแดง มาใช้ในเกษตรกรรมและการทำอาวุธ ซึ่งทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่ตามมาคือ โครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้น เกิดการแบ่งชนชั้น ระหว่างผู้นำที่ควบคุมที่ดินและน้ำกับคนทั่วไป มีการสะสมทรัพย์สินและผลผลิตส่วนเกินทำให้บางกลุ่มร่ำรวยกว่าอีกกลุ่ม เมื่อหมู่บ้านเติบโตมากขึ้น ก็เริ่มเกิดความขัดแย้งและสงครามแย่งชิงทรัพยากร ดังนั้น การมาของชาวยาโยอิจึงไม่ใช่เพียงการนำข้าวมาเพาะปลูก แต่ยังเป็นปฏิวัติวิถีชีวิตทั้งระบบ วางรากฐานให้สังคมญี่ปุ่น ก้าวสู่ยุคที่มีอำนาจการปกครองและรัฐในเวลาต่อมา ระหว่างศตวรรษที่ 3 ถึงศตวรรษที่ 6 ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคโคฟุน ยุคนี้โดดเด่นด้วยการสร้างสุสานยักษ์รูปกุญแจ สุสานเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งก่อสร้างทางพิธีกรรม แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการรวมศูนย์อำนาจของชนชั้นปกครอง และในยุคนี้เอง ตำแหน่งจักรพรรดิหรือเทนโน ก็ถือกำเนิดขึ้น ในฐานะผู้นำสูงสุด และเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ และในเวลาเดียวกัน ญี่ปุ่นเริ่มได้รับอิทธิพลจากโลกภายนอก โดยเฉพาะจากจีนและเกาหลี ทั้งศาสนาพุทธที่เข้ามาพร้อมความเชื่อและศิลปกรรม อักษรจีนที่กลายเป็นรากฐานของการเขียนในญี่ปุ่น รวมถึงระบบการปกครองแบบราชสำนัก แต่ชาวญี่ปุ่นไม่ได้นำมาใช้ตรงๆ พวกเขาปรับเปลี่ยนและผสมผสานจนกลายเป็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ต่อมาในปี 794 เมืองหลวงถูกย้ายไปเฮอันเกียว หรือเกียวโตในปัจจุบัน นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคเฮอัน ยุคที่ราชสำนักเฟื่องฟู และวัฒนธรรมญี่ปุ่นก้าวสู่ความงดงามสูงสุด งานศิลปะ วรรณกรรม และประเพณีขุนนาง ได้หล่อหลอมสิ่งที่เราเรียกว่า ญี่ปุ่นขึ้นมาอย่างแท้จริง ผลงานที่โดดเด่นที่สุดคือ เกนจิโมโนกาทาริ ซึ่งเขียนขึ้นโดยหญิงในราชสำนักชื่อ มุราสกิ ชิคิบุ และได้รับการยกย่องว่าเป็นนวนิยายเรื่องแรกของโลก สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของวัฒนธรรมและสังคมในยุคนั้น
แม้ยุคเฮอันจะเป็นช่วงเวลาที่ศิลปวัฒนธรรมเฟื่องฟู แต่เบื้องหลังราชสำนักเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแย่งชิงอำนาจ ความวุ่นวายนี้ทำให้เกิดชนชั้นใหม่ขึ้นมา นั่นคือซามูไร ซามูไรเริ่มแรกเป็นเพียงนักรบรับใช้ขุนนาง แต่ไม่นานพวกเขาก็รวมตัวเป็นกำลังสำคัญทางการเมือง และค่อยๆก้าวขึ้นมาเป็นผู้ถือครองอำนาจแทนที่ขุนนางราชสำนัก ในปี 1185 ตระกูลมินาโมโตะโค่นล้มคู่แข่งทางการเมือง และก่อตั้งรัฐบาลทหารที่คามาคุระ นี่คือจุดกำเนิดของระบบโชกุน จักรพรรดิยังคงดำรงอยู่ในฐานะสัญลักษณ์ แต่อำนาจที่แท้จริง ตกอยู่ในมือโชกุนและซามูไร ศตวรรษที่ 13 ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับการรุกรานของมองโกถึง2ครั้ง กองเรือของกุบไลข่านแล่นเข้าสู่ชายฝั่งญี่ปุ่น แต่ทั้งสองครั้งกลับถูกทำลายลงด้วยพายุไต้ฝุ่น เหตุการณ์นี้ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าคามิคาเซะ ลมเทพเจ้าแห่งการปกป้อง ดินแดนที่แม้มหาอำนาจก็ไม่อาจพิชิตได้ แต่ความสงบไม่ได้ยืนยาว ในเวลาต่อมา ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายอีกครั้ง นั่นคือยุคเซนโกโกะหรือสงครามแห่งรัฐ เมื่อขุนศึกท้องถิ่นลุกขึ้นแย่งชิงอำนาจ หมู่บ้าน เมือง และแคว้นต่างๆ ถูกเผาด้วยไฟสงคราม ญี่ปุ่นแตกออกเป็นหลายฝ่าย บ้านเมืองจมอยู่ในสงครามและความวุ่นวาย ในความวุ่นวายนี้ปรากฏบุรุษ3คนผู้ยิ่งใหญ่ โอดะ โนบุนางะ ขุนศึกผู้กล้าหาญและเป็นคนแรกที่นำอาวุธปืนไฟมาใช้ในสงครามญี่ปุ่น ด้วยกลยุทธ์ที่เฉียบขาด โนบุนางะสามารถโค่นล้มตระกูลขุนนางเก่า แล้วเริ่มต้นการรวมแผ่นดินให้กลับมาอยู่ภายใต้อำนาจเดียว แต่ในปี 1582 โนบุนางะต้องพบจุดจบอย่างไม่คาดคิด เมื่อเขาถูกขุนพลคนสนิทอาเกจิ มิตสึฮิเดะหักหลัง และล้อมที่วัดฮนโนจิจนไร้ทางรอด โนบุนางะตัดสินใจทำเซปปุกุ พิธีฆ่าตัวตายของซามูไรเพื่อรักษาเกียรติ หลังการตายของโนบุนางะ อำนาจไม่ได้หยุดลง แต่ถูกส่งต่อไปยังขุนพลคู่ใจของเขา คือโทโยโตมิ ฮิเดโยชิ ฮิเดโยชิสามารถรวมแคว้นต่างๆ จนญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา แต่เมื่อฮิเดโยชิสิ้นชีวิต โทคุงาวะอิเอยาสึ ขุนศึกผู้มากด้วยกลยุทธ์ ก็สามารถรวบรวมกำลังและคว้าชัยชนะในศึกเซกิคาฮาระ ปี 1600 ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เขาสถาปนารัฐบาลโชกุนโทคุงาวะขึ้นในปี 1603 ซึ่งจะกลายเป็นรัฐบาลที่มั่นคงและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และแล้ว ญี่ปุ่นก็ก้าวเข้าสู่ยุคเอโดะ ยุคแห่งสันติภาพที่ดำเนินยาวนานกว่า 250 ปี นี่คือครั้งแรกที่แผ่นดินนี้สงบสุข หลังผ่านสงครามมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษ ในยุคนี้ญี่ปุ่นเลือกที่จะปิดประเทศ ไม่ติดต่อกับโลกภายนอก ชาวตะวันตกถูกปฏิเสธ ไม่ให้เข้ามาค้าขาย ยกเว้นเพียงพ่อค้าดัตช์และจีนบางส่วนที่เมืองท่าพิเศษนางาซากิ แม้จะปิดกั้นต่างชาติ แต่ศิลปะและวัฒนธรรมกลับเฟื่องฟู อุคิโยเอะ ภาพปริ้นไม้ที่สะท้อนชีวิตประจำวันและความงามของธรรมชาติ รวมทั้งพิธีชงชา และจารีตต่างๆ ที่สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนแบบญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้หล่อหลอมเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ยังคงส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบัน แต่เบื้องหลังความสงบและวัฒนธรรมที่เฟื่องฟู ญี่ปุ่นกลับล้าหลังด้านวิทยาการและอุตสาหกรรมเมื่อเทียบกับโลกตะวันตก และเมื่อถึงปี 1853 กองเรือของพลเรือเอกแมทธิว เพอร์รี่จากสหรัฐอเมริกา ก็แล่นเข้าสู่ญี่ปุ่น พร้อมเรือรบไอน้ำลำใหญ่ที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่าเรือดำ เสียงปืนใหญ่ที่ยิงสาธิตบนฟ้าเพียงไม่กี่นัด ก็เพียงพอที่จะทำให้รัฐบาลโชกุนตระหนักว่า ญี่ปุ่นที่ปิดประเทศมานานกว่า 250 ปีนั้น ไม่อาจเทียบได้เลยกับอำนาจทางการทหารของตะวันตก สหรัฐต้องการเปิดท่าเรือญี่ปุ่นเพื่อการค้าและเติมเสบียง และญี่ปุ่นแทบไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมทำสนธิสัญญา เพราะรู้ว่า หากปฏิเสธก็อาจเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกับจีน ที่เพิ่งพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นต่ออังกฤษไปไม่นาน ดังนั้นการมาของเพอร์รี่จึงไม่ใช่เพียงการบังคับให้เปิดประเทศ แต่เป็นการเปิดประตูให้ญี่ปุ่นเผชิญกับโลกสมัยใหม่เต็มรูปแบบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปเมจิ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น จากสังคมซามูไรสู่ชาติอุตสาหกรรม
ปี 1868 จักรพรรดิเมจิฟื้นอำนาจขึ้นมา หลังจากที่โชกุนโทกุงาวะถูกบีบให้สละอำนาจ นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปเมจิ รัฐบาลใหม่ประกาศยกเลิกระบบศักดินาและชนชั้นซามูไร แทนที่ด้วยการจัดตั้งกองทัพสมัยใหม่ ที่ใช้ระบบเกณฑ์ทหารแบบตะวันตก ญี่ปุ่นเร่งสร้างโรงงานและอุตสาหกรรม รับเทคโนโลยีจากยุโรปและอเมริกา จัดตั้งโรงเรียน มหาวิทยาลัย และปรับปรุงระบบการศึกษา พร้อมทั้งออกรัฐธรรมนูญเมจิ ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ว่า ญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่โลกสมัยใหม่อย่างแท้จริง ปี 1894 ถึง 1895 ญี่ปุ่นเอาชนะจีนในสงครามชิโนญี่ปุ่นครั้งแรก ทำให้ได้เกาะไต้หวันและคาบสมุทรเหลียวตง และในปี 1904 ถึง 1905 ญี่ปุ่นยังสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก เมื่อญี่ปุ่นเอาชนะจักรวรรดิรัสเซีย นั่นคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ชาติเอเชียพิชิตมหาอำนาจตะวันตกได้ ปี 1910 ญี่ปุ่นผนวกเกาหลีเข้ามาเป็นอาณานิคมอย่างเต็มรูปแบบ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร ใช้โอกาสนี้ยึดอาณานิคมของเยอรมนีในแปซิฟิก และขยายอิทธิพลในจีน สถานะของญี่ปุ่นจึงยิ่งสูงขึ้นในเวทีโลก แต่ความทะเยอทะยานยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ปี 1931 ญี่ปุ่นยึดแมนจูเรีย และในปี 1937 ก็บุกจีนตะวันออก ต่อมาในปี 1940 เข้ายึดครองอินโดจีนฝรั่งเศสตอนเหนือ และขยายการควบคุมไปทั่วทั้งอินโดจีน เพื่อใช้เป็นฐานทัพ และทางผ่านสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในเดือนธันวาคมปี 1941 ญี่ปุ่น เคลื่อนทัพเข้าสู่ไทย เพื่อใช้ไทยเป็นเส้นทางบุกพม่า และมาลายูของอังกฤษ ขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นก็ตัดสินใจโจมตีฐานทัพเรือสหรัฐที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นำไปสู่การเปิดฉากสงครามแปซิฟิก แม้ช่วงแรกญี่ปุ่นจะรุกคืบอย่างรวดเร็ว ยึดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และหมู่เกาะต่างๆ ได้สำเร็จ แต่ไม่นาน ในสมรภูมิใหญ่อย่าง มิดเวย์และกวาดาลคานาลก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สหรัฐพลิกกลับมาได้เปรียบ จนกระทั่งในปี 1945 หลังการต่อสู้อันยืดเยื้อ สหรัฐตัดสินใจใช้ระเบิดปรมาณู2ลูกที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ จักรวรรดิญี่ปุ่นที่เคยรุ่งเรืองก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ญี่ปุ่นแพ้สงคราม และกลายเป็นประเทศผู้แพ้ที่ถูกกองทัพสหรัฐเข้ายึดครอง หลังจากสงคราม ญี่ปุ่น เริ่มต้นการฟื้นฟูด้วยการสนับสนุนจากสหรัฐ ผ่านแผนช่วยเหลือเศรษฐกิจ รวมถึงการปฏิรูปการเมือง การศึกษา และโครงสร้างสังคมใหม่ทั้งหมด ในทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 ญี่ปุ่น เร่งสร้างโรงงานอุตสาหกรรม เน้นทั้งยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ โดยยึดหลักการผลิตที่เน้นคุณภาพสูงและต้นทุนต่ำ ไม่นานนัก แบรนด์ญี่ปุ่นก็เริ่มครองตลาดโลก บริษัทอย่าง Toyota และ Honda กลายเป็นผู้นำด้านรถยนต์ Sony และ Panasonic ขึ้นชื่อด้านเทคโนโลยีและเครื่องใช้ไฟฟ้า และ Nintendo ปฏิวัติโลกเกมจนกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมสมัยที่แพร่ไปทั่วโลก นี่คือสิ่งที่โลกเรียกว่า ปาฏิหาริย์เศรษฐกิจญี่ปุ่น ทุกวันนี้ญี่ปุ่นยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่โลกให้ความสนใจ แต่ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ ทั้งสังคมผู้สูงอายุ เศรษฐกิจที่ชะลอตัว และแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นยังคงรักษาเอกลักษณ์ ทั้งวัฒนธรรมดั้งเดิม และอิทธิพลสมัยใหม่ ยังคงเป็นชาติที่โลกหลงใหล และนี่คือ เรื่องราวของญี่ปุ่น
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที ก็ติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ